นะฮะ ซึ่ง empiricist หมายความว่าอะไรหมายความว่าคืออย่างนี้โดยคร่าวๆก็คือว่า เราอาจจะพูดในแง่ว่าความรู้เนี่ยนะ มีฐานนะฮะผมใช้คำว่ามีฐาน อยู่ที่ประสบการณ์ ไม่ได้หมายความว่าเวลาคนที่บอกว่าความรู้มีฐานอยู่ที่ประสบการณ์ไม่ใช้คณิตศาสตร์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่จะบอกว่าเราจะพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าความรู้เนี่ยในที่สุดเนี่ยมันยืนยันจากประสบการณ์นะไปดู ที่ประสบการณ์ของคนในการที่จะพิสูจน์ว่าอันนี้ใช่ความรู้หรือไม่ใช่ แต่อีกพวกหนึ่งเนี่ยนะ พวก rationalist หรือพวกเหตุผลนิยมเนี่ยเราจะใช้คำว่าความรู้เนี่ยมันฐานมันอยู่ที่เหตุผล ไม่ใช่ที่ประสบการณ์นะฮะ ทำนองเดียวกันในทำนองกลับกันคนที่เป็นพวก rationalist เนี่ยหรือเหตุผลนิยมเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ยอมรับนะฮะว่าไอ้ประสบการณ์ของคนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความรู้แต่ฐานมันไม่ใช่ที่ประสบการณ์ฐานอยู่ที่เหตุผล หมายความว่าอะไร เวลาบอกว่าฐานอยู่ที่เหตุผลเนี่ยนะผมคิดว่าเวลาเราอธิบาย การบอกว่าฐานอยู่ที่เหตุผลเนี่ยคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ดีเลยและพวกนักเหตุผลนิยมทั้งหลายไม่ว่าไลบ์นิซหรือเดคาร์ตเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยและเป็นนักปรัชญาด้วยคือกรณีไลบ์นิซเนี่ยเราเป็นที่รู้จักกันในนามว่าเป็น polymath polymath หมายถึงคนที่มันรู้ไป ทุกเรื่องเลยนะฮะเป็นทั้ง เรียนกฎหมายเรียน ทำเกี่ยวกับการทูต geology astronomy อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะเยอะไปหมดเลยทำหลายอย่าง แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าพวกเหตุผลนิยมเนี่ยมักจะเป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยไอเดียสำคัญมันคืออย่างนี้สำหรับที่ตะกี้นี้ที่อาจารย์ศุภวิทย์ว่าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเผชิญหน้านิวตันไลบ์นิซเนี่ยเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างสิ่งที่เป็น scientific กับสิ่งที่เป็น mathematics จริงๆเนี่ยมันเป็นการเผชิญหน้ากันถ้าในแง่หนึ่งคือกันระหว่าง empiricist กับ rationalist นะฮะสำหรับพวก rationalist เนี่ยมันจะมีคำสำคัญคำหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เราจะพูดว่า truth คืออะไรความจริงคืออะไรเนี่ย เราจะเจอคำนี้ว่าความจริงเนี่ยมันจะต้องแสดงโดย demonstration แสดงด้วยการพิสูจน์นะฮะพิสูจน์ในความหมายอะไรพิสูจน์ไม่ได้ไปนั่งเช็คดูแบบที่ไปทดสอบด้วยประสบการณ์หรือสายตาของคนนั้น demonstration หมายถึงว่าเราจะเริ่มจากเหมือนกันในคณิตศาสตร์หรือในตรรกวิทยา เราเริ่มจาก axiom นะฮะเราจะเริ่มจากข้อความที่เราไม่สงสัยแต่เรารับว่าจริง และข้อความประเภท axiom เนี่ยมันเป็นข้อความที่ basic หรือ simple ที่สุด เราใช้ข้อความที่ simple ที่สุดเนี่ยไปพิสูจน์ข้อความที่ simple น้อยกว่า สมัยเด็กๆตอนที่เราเรียนเลขาคณิตเนี่ยสตพอะไร พวกนั้นเนี่ยเป็นแบบไอเดียของ พวก rationalist คือเราใช้ ข้อความบางข้อความซึ่งเราเรียกว่าเป็น axiom ไปพิสูจน์ข้อความอื่น นะแล้วเหตุผลนักเหตุผลนิยมเนี่ยสิ่งที่นักเหตุผลนิยมทำคือกำลังคล้ายๆมองไม่ว่ามองโลกหรือมองสิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะโดยอาศัยการ demonstrate โดยอ้างจาก ข้อความที่ simple ที่สุดไปสู่ข้อความที่ simple น้อยกว่านะเพราะฉะนั้น สไตล์ของการมองปรัชญาแบบ Leibniz หรือว่าตะกี้นี้กรณีแคลคูลัสเนี่ยผมคิดว่าผมออกจะเห็นด้วยกับอาจารย์ สุภวิทย์นะฮะที่บอกว่าดูเหมือนว่าไลบ์นิซเนี่ย เวลาพูดถึงแคลคูลัสเนี่ยไม่เอาไป apply กับโลกในขณะที่นิวตัน อยากที่จะเอาไปพิสูจน์เรื่องวงโคจรของดาวเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่สำหรับไลบ์นิซนี่ไม่ใช่ ต้องการจะไปพิสูจน์ คือในแง่นี้ผมเห็นด้วย ว่า สำหรับไลบ์นิซเนี่ยเวลาคิดในเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าเขาอยู่ภายใต้ไอ้วิธี หรือมรดกของ การมองคณิตศาสตร์แบบที่ แบบอย่างที่ว่าเนี่ยคือเป็นระบบ axiomatic นะฮะหมายถึงว่าใช้วิธีที่อธิบายสร้างระบบจากข้อความที่ simple ที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสองคนนี้ระหว่างนิวตันกับไลบ์นิซการเผชิญหน้าอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเผชิญหน้าใน context ของการโต้แย้งทางความคิดระหว่างพวก rationalist กับพวก empiricist นะฮะ หรือตอนที่อาจารย์ อะไรอาจารย์สุภวิทย์บอกมีให้ dichotomy อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าระหว่างรูปธรรมกับนามธรรมอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ที่ผมไม่อยากจะพูดนะเพราะว่า ตะกี้พอพูดถึงนามธรรมแล้วอาจารย์สุภวิทย์ก็มองหน้า monad อะไรใช่ไหมอะไรเงี้ยผมบอกใช่ใช่ monad แต่ monad เนี่ยเข้าใจยากคือ เวลาพูดถึง monad อาจารย์สุภวิทย์บอกว่าเวลาที่เราพูดถึงนิวตันเนี่ย สิ่งต่างๆเราอธิบายในลักษณะที่เป็นรูปธรรม ใน mechanical philosophy ตะกี้นี้ที่ผมพูดเนี่ยไป quote มาแล้ว ไม่ว่าทั้งนิวตันและไลบ์นิซเนี่ยต่างที่จะอธิบาย motion ในลักษณะแบบเดียวกันอย่างที่ว่านั้นตะกี้นี้ฮะ size shape matter and its part อย่างเงี้ยก็ใช้คำอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าไอ้ its part เนี่ยสำคัญ สำหรับ ไลบ์นิซเนี่ยไอ้ เหมือนไลบ์นิซเนี่ย มันสืบทอดมรดกบางคนบอกอยากจะถอยหลังไปกรีกด้วยซ้ำไปอ่านในหลายๆเล่มเนี่ยบอกว่าคือในสมัยก่อนโซคราเตสเนี่ยนะฮะ เรามีกลุ่มนักปรัชญากลุ่มหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม pre-Socratic นะฮะ และในกลุ่มนั้นเนี่ยมัน เป็นกลุ่มที่พยายามจะหา ภาษาไทยเรียกว่าปฐมธาตุอะไรเงี้ยอนูเล็กๆจักรวาลมันสร้างมาจากอะไรอะไรเงี้ยนะมันก็มีคำตอบมาเช่นทาลิสบอกน้ำไอ้บางคนบอกกินน้ำลมไฟบางคนบอกอีเทอร์บางคนบอกอะไรผมจำมันไม่ได้แล้ว นะแล้วผมเพิ่งสอนไอ้ พอดีมีวิชาปร222เราเพิ่งสร้างหลักสูตรใหม่ ปรับหลักสูตรใหม่แล้วเราก็อยากจะให้เด็กอ่านภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ปี1ปี2เลยอะไรเงี้ยฮะจริงๆเราอยากจะไว้สำหรับปี1แต่ว่า เผอิญมันไม่ได้ปี1ต้องเรียนวิชาเยอะเลยเราว่าไว้เป็นปี2เทอม1ให้รีบอ่านภาษาอังกฤษเตรียมตัว แล้วผมก็สอน ลองมาลองเทอมนี้สอนกรีก คัดเอาแต่กรีกอย่างเดียวเพราะผมเองผมก็อยากรู้ผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกรีกแล้วก็มันผมก็เลยคัดเอามาว่ามีหนังสือของ professor กรีกคนสำคัญและแนะนำถ้าใครอยากจะอ่านงานของกรีก จะศึกษางานเกี่ยวกับกรีกเนี่ยนะฮะ เนี่ย อะไรนะชื่ออะไรผมลืมไปแล้วพลูโตเนี่ยนะ ต้องไปอ่านหนังสือที่นักเขียนคนนี้จูเลียนาสนะฮะ เป็น authority เกี่ยวกับกรีกแล้วก็เขาบอกว่า metaphysics เนี่ย พอหนังสือเล่มนี้เขาชื่อ Voices of the Greek Philosophy นะฮะหนังสือนี้ แล้วก็แปลกๆตรงที่ว่า เขาก็เอาคัดให้เรียนโฮเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอมาถึงเรื่อง metaphysics and epistemology เขาคัดมาให้อ่านสองคนนะผมก็ตั้งคำถามเข้าไปว่าผมก็ไม่รู้นะเพิ่งมาคัดให้สอนคือคัดให้เรียน มาเรียนพาเมนิดีสกับเซโนเดี๋ยวจะมาเกี่ยวอะไรเนี่ย ให้อ่านบทความของพาเมนิดีสนะฮะพาเมนิดีสจะเป็นมันเป็น fragment มันเป็นเสี้ยวเศษนิพนธ์อะไรอย่างนั้นนะ จะพูดถึงว่า being เนี่ยคือ ในขณะที่ตะกี้นี้ขอย้อนนิดหนึ่งไอ้พวก atomism ในกรีก pre-Socratic เนี่ยนะมันตอบบอกปฐมธาตุได้แก่น้ำดินน้ำลมไฟอีเทอร์อะไร หรือเดโมคริตุสบอกอะตอมอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้เจ้า พาเมนิดีสบอก being ผมว่าโห อะไรว่า being ตอบคำถามบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่จริงที่สุดจริงแท้ที่สุดเนี่ยคือ Being เป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ตายไม่ดับผมนึกถึงพุทธทันทีเลยเวลาว่าโอ้ไม่เกิดไม่ตายไม่ดับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่ คือ being คือ เราบอกเนี่ยเป็นคล้าย basic reality ของสรรพสิ่งนี่แหละแล้วก็แต่อีกคนหนึ่งที่บอกว่าเซโนเนี่ยผมคิดว่าเซโนเนี่ยอาจจะ มีคนเขียนแต่ผมไม่ยืนยันนะฮะ เขียนบอกว่า ไลบ์นิซเนี่ยสืบทอดมรดกในการมองปัญหาสิ่งต่างๆจากเซโนเหมือนกันแล้วก็ไอ้ที่ว่าจูเลียนาเนี่ยคัดให้เรียนเซโนเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าเซโนเนี่ยเรารู้จักเซโนในนามของ paradox ใช่ไหมฮะ paradox of motion เป็นสำคัญเลยคืออย่างนี้อย่างผมยกตัวอย่างบางตัวอย่างคือเด็ก นั่นก็เอาบทเรียนนั้นนะคืออย่างเช่นกรณีที่เรา สมมุติว่า ถ้าเรายิงลูกศรเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไปสู่ไอ้อีกฝั่งหนึ่ง